ใครหา GLA สองห้าศูนย์ นะครับ แต่ง AMG ของแท้ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG Package นะครับ ท็อปสุด เครื่องตัวแรง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ขับสนุกมาก ชุดแต่ง GLA สี่สิบห้า นะครับ Edition หนึ่ง ชุดแต่งแท้ทั้งคัน สี่แสนกว่าบาทนะครับ เบิกแท้มานะครับ จากกับพิกาเซ่รอเช็คได้เลย ที่สำคัญไม่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ ขับโคตรดีหล่อมากนะครับ ไปดูเลยกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ No Name อยู่ในรถ Compact เอส ยู วี น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยเฉพาะคันนี้แต่งเต็มมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ นะครับ AMG Package ตัวท็อปสุด ออกมาตอนนั้น สอง ล้านกว่า เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ที่สำคัญคือแต่ง GLA สี่สิบห้า AMG Edition หนึ่ง เบิกศูนย์นะครับ ครบชุดนะครับ เอาง่ายๆว่าทั้งกันชนหน้าสเกิร์ตทุกอย่างภายในทั้งหมดนะครับ หลายแสน ทำให้รถคันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการเอารถไปใช้เนี่ยคุ้มค่ามาก GLA เป็นรถไซส์เล็กนะของ Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งใช้พื้นฐานเดียวกับ A-Class เป็นรถขับหน้าในตลาดประเทศไทยเนี่ย เอาเข้ามาเครื่องเดียวเครื่องเบนซินนะครับ แต่เมืองนอกจะมีเครื่องดีเซลด้วยที่เป็นตัวขับสี่ที่เป็น โฟร์ แมติก นะครับ แต่ในไทยจะมีแค่เครื่องวางหน้าเบนซินนะครับ โดยทำตลาดอยู่สองตัวคือ GLA สองร้อย กับ GLA สองห้าศูนย์ AMG Package ตัวนี้นะครับ GLA สองร้อย เนี่ยใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้า แต่ถ้าเป็น สองห้าศูนย์ เมื่อไหร่นะครับ จะใช้เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบ ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เกียร์ประหยัดมากและเร็วมากนะครับ ศูนย์ถึงร้อยของ สองห้าศูนย์ เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ หก วินะครับ มันคือรถซิ่งนะครับ ในร่างในร่างรถบ้านคันหนึ่งเลย body มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นเครื่องวางหน้าที่ขับมันมาก คนที่ต้องการรถซิ่งในคราบรถบ้านนะ เลยหันมามองตัว GLA นะครับ สองห้าศูนย์ กันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ลองขับเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกทดลองการเข้าโค้งก่อนนะ อันนี้เข้าโค้งมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับ ความรู้สึกนะ คือรถขับหน้า feeling มันก็จะอาจจะมีตุดออกนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ เรามีเกียร์ manual นะครับ เนี่ยผมลองใช้เกียร์สองนะครับ เหยียบศูนย์ถึงร้อยหกวินะครับ สามแล้วนะครับ สี่แล้วนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่า เป็นรถที่ ถ้าถ้าเป็นรถที่คุณขับได้ทุกวันนะ แล้วสนุกนะครับ ผมว่าตอบโจทย์มากนะ มี Paddle Shift นะครับ เอาไว้สำหรับคุณที่ต้องการความสนุกและความสปอร์ตนะครับ จริงๆ สองร้อยสิบสอง แรงม้าเนี่ย กับเกียร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งฉลาดมากนะ ผมบอกเลยว่าสนุกนะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ย แฟดกล่องนะครับ ถ้าแฟตเนี่ยอาจจะได้ แรงม้าเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ไมล์เจ็ดหมื่นกว่าเท่านั้นนะครับ สภาพแบบนี้ถือว่าโคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ารถนะครับเป็น GLA สองห้าศูนย์ AMG แต่ง AMG สี่สิบห้า Edition หนึ่ง Package ครบทั้งหมดนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ รถไมล์แท้ๆเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทเนี่ยคุ้มมากค่าขนาดไหนครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกัน นะครับ คันนี้มีชุดแต่ง GLA สี่สิบห้า AMG Edition หนึ่ง รวมเบ็ดเสร็จเจ้าเจ้าของเก่าบอกนะครับ ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับ เบิกที่กามิกาเซ่ เป็นการเบิกอะไหล่แท้นะครับ ต้องบอกแท้หมด มาดูทีละอย่างเลย กันชนหน้านะครับ ก็เป็นของ เอ สี่สิบห้า AMG นะครับ นะ อ่า เนี่ยตัวลิฟต์นะครับ เนี่ยตัว front lip ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวกันหน้าตัวนี้นะครับ เป็นของแท้ เอ สี่สิบห้า AMG หมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ไฟเป็นไฟไบซีนอนกระจังนะครับ ก็เป็นของตรง AMG สี่สิบห้า AMG นะ ตัวดาวตัวนี้นะครับ เป็นดาวสไตล์ Distronic อีกนะครับ ซึ่ง ก็รู้ราคาอยู่แล้วนะครับ เบิกศูนย์มาเท่าไหร่นะครับ ตามคาด AMG เลยนะครับ กันชนหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ล้อนะครับ ก็เป็นล้อ AMG ออกจากโรงงานเลย พร้อม เนี่ย เป็นแบตเทอร์โบ AMG นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Koenigsegg อิตาลี carbon fiber side mirror นะครับ เป็นตัวครอบนะครับ ซึ่งของ Koenigsegg นะครับ ของอิตาลีแพงมากนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟนะครับ พร้อมราวหลังคา แบบเนี้ย นะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เป็น สองพัน เทอร์โบนะครับ แรงม้า สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ตัวนี้เนี่ยจี๊ดเลยนะครับ อย่างที่บอกรถเป็นรถวางหน้า เนี่ย body สวยๆนะครับ รถแทบจะไม่มียุ่งกับภายในเลยนะครับ เนี่ยรถ body สวยๆ สีแดงเนี่ย ผมว่าสีแดงตัดกับสีดำชุดแต่งเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เครื่องยนต์เข้ามีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะ มาดูนะครับ สีสีเดิมนะครับ ตัวนี้มี side skirt นะครับ ตรงรุ่นนะครับ สวยนะ ผมว่าสวยกว่าปกติ นะครับ มันจะดูเข้าทรงกว่าปกติเยอะนะครับ ยางนะครับ ล้อเป็นตัวนี้เป็น Primacy สาม นะครับ เป็นมิชลิน นะครับ ยางใหม่ขับดีมากนะครับ มาดูข้างหลังกัน ชุดแต่งข้างหลังนะครับ ตัวสเกิร์ตตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเกือบ สองแสน ราคาขึ้นด้วยนะ เท่าที่ผมเช็คราคามานะครับเนี่ย คนถ้าเห็นสเกิร์ตตัวนี้รู้เลยนะครับว่ามันเป็นชุดแต่งของ เอ สี่ GLA สี่สิบห้า เนี่ยครับ Edition หนึ่ง Rear Wing ตัวนี้ นะครับเนี่ยเป็น GLA สี่สิบห้า นะครับ ชุดแต่งนะครับ ข้างล่างนะครับ ทั้ง Diffuser ทั้งท่อนะครับ เป็น Night Package Diffuser นะครับ พร้อมท่อสีดำนะครับ ซึ่งสวยมาก คือเอางี้เนี่ยลองดูอย่างนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามันมาครบชุดของมันสวยงามมากๆนะครับ แต่งเองเนี่ยแพงกว่านี้เยอะผมบอกนะฮะ นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ข้างในเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ตัว สี่สิบห้า AMG นะครับ ไอตัว ตัวท็อปสุด AMG จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูครับ ข้างในน่าใช้ขนาดไหนครับ กุญแจอยู่นี่นะ สีแดงตรงรถเลย รถ body สวยมากนะครับ รถตัวถังเนี่ยแทบไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ โอเค ดูข้างในกันนะครับ เนี่ยให้ดูก่อนเลย ดูนะครับ เบาะไมล์เจ็ดหมื่นเนี่ยเบาะเดิมๆแบบนี้นะครับ ผ้าเดิมๆ ผ้านี้จริงๆ คือถ้าไม่รักษาเนี่ยเลอะเลอะง่ายมากนะครับ โอเค ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ สตาร์ทรถกันดีกว่า ร้อนมาก กุญแจอยู่นี่ครับ ตัวนี้จะมี push start นะครับ ออปชันเยอะสุดละ โอเค อย่างแรกนะครับ ภายในเป็นภายในดำนะครับ สวยงามมาก รถสภาพดีมากนะครับ เบาะเป็นเบาะเมมนะครับ นี่ เมมนะครับ พร้อมปรับไฟฟ้านะครับ ล็อก ปุ่มยังไม่ลอกเลยครับ เนี่ยคือรถสภาพดีนะครับ ไฟออโต้นะครับ ภายในพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย AMG นะครับ เนี่ยคาด AMG แล้วก็ด้ายแดงนะครับ พร้อม Paddle Shift อย่างที่ผมลองขับให้ดูเนี่ย มันสนุกเพราะครับ Paddle Shift เนี่ยแหละครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์คอเนาะ เนี่ย สามารถปรับตรงนี้ได้หมดนะครับ ตัว D ถ้าเป็นต้องการเป็น manual กดทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้น เอ็ม หนึ่ง นะครับ กดตรงนี้นิดทีหนึ่งนะครับ โอเค ภายในตรงนี้นะครับ จะเป็น Kevlar นะครับ เนี่ย ภายในภายนอกรวมกันอย่างที่ผมบอกนะครับ ของแต่งเนี่ยสี่แสนกว่าบาทแล้วนะครับ มีของแต่งภายในด้วยนะครับ trim ต่างๆนะครับ แล้วก็ AMG ตัวนี้ข้างในจะเป็นขอบแดงอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่เวลาหมุนแอร์ก็จะหมุนแบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับนะถ้าทุกคนเห็นนะอ่าเนี่ยมี limit นะครับ Cruise Control กดตรงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้มีซันรูฟนะครับ เป็นซันรูฟเต็มบานอย่างนี้เลย เปิดได้ด้วยนะครับมาดู มัน คือ คือมันไม่ได้เปิดเลยนะครับ feeling เนี่ย ฟังจากเสียงเนี่ยรู้เลย เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ ช่วงนี้ร้อนมาก ไม่ไหวแล้ว ดูครับ ความนิ่มนวล รถมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ตัวนี้พอเป็น สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จอจะเป็นจอใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ได้ ตัวนี้นาวินะครับ วิทยุนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็มีเดียต่างๆนะครับ เล่นบลูทูธเล่นทุกอย่างที่ควรเล่นได้หมดนะครับณปัจจุบันนะนะครับเนี่ย media ต่างๆนะ อันนี้ปรับรถนะครับหนึ่ง Dynamic Select นะครับ มันปรับ Config ได้อ่าอย่างแรกเนี่ยก็คือเครื่องยนต์นะครับ Comfort นะครับเนี่ย Sport นะครับ หรือ Manual นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับปรับอะไรได้อีกนะครับ Steering นะครับ Sport กับ Comfort นะครับ Sport จะค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็คมกว่านะ อันนี้ Auto Start Stop นะครับ อันนี้ Climate Control นะ Comfort กับ Eco นะครับ โอเค นี่นะครับเนี่ยตัวไฟต่างๆนะครับ Interior นะครับ On Off ต่างๆ Option นะครับ Consumption นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็อันนี้ก็ System ต่างๆ เนาะนะครับ กล้องมองหลังนะครับเนี่ยนะมีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยคนขับเวลานี่สามารถดูข้างหลังได้นะครับข้างหลังมีอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับวิทยุเนี่ยปุ่มปุ่มเนี่ยปกตินะครับ ถ้ารถใช้งานเนี่ยปุ่มผมว่าลอกหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ Dynamic Select นะเลือกนะครับ Sport Comfort นะครับ Individual แล้วก็ Eco นะครับปรับตรงนี้ได้เพื่อความง่ายนะครับ คืออยากซิ่งเนี่ยพร้อมได้เลยนี่ Auto Start Stop นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ คือคันนี้ใครอยากได้สภาพก็ได้นะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ชอบเปลี่ยนยังคุ้มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ อุปกรณ์ใส่ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ สุดคุ้มมากครับเนี่ยเล่ม service ทุกอย่างยังมีครบหมดเลยนะครับเนี่ย book service อยู่ครบหมดนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดข้างหลังนะครับ เบาะแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะฮะเนี่ยเบาะสภาพดีมากนะครับ มีซันรูฟเนี่ยหลังคาดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ได้เห็นรายละเอียดของ Mercedes-Benz นะครับ GLA สองห้าศูนย์ AMG นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ง AMG สี่ห้า AMG แท้ทั้งคันนะครับ แค่ของแต่งอย่างเดียวก็ สองแสน กว่าบาทแล้วนะครับ ทั้งคันนะ ผมบอกอย่างนี้เลยว่ารถนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น รถมือเดียวนะครับ ดูแลอย่างดี รถปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับคนที่ต้องการ GLA นะครับ ราคาคันนี้เป็นราคาเท่ากับราคาตลาด ไมล์น้อยนะครับ ได้ของแต่งที่สำคัญเป็น สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับ สีแดงสวยมาก ผมบอกเลยว่าคุ้ม ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย แลก turn อยากฝากขาย อยากจะปรึกษาเรื่องรถ คอมเมนต์ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ at no name garage ได้เลย จะขายรถนะครับ จะซื้อรถอย่าลืม อย่างน้อยโทรมาหาผม เป็นกำลังใจให้ผมได้รีวิวต่อไป ก็ก็ดีนะครับ ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปเนี่ยได้ซิ่งแล้วหล่อเลย ผมขับอย่างนี้นะ ผมเล่าให้ฟังผมไม่จอดนะครับ ต้องมีคนเข้ามาเดินเดินเข้ามาดู เพราะเนื่องจากว่ามันแต่งชุด GLA สี่สิบห้า AMG นะครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหายากมากนะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทครับ ช้าอดแน่นอน สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย